ฝนตกแรงมากเลยนะฮะเพิ่งหยุดไปเมื่อสักพักนี้เองนะครับ เดินมาตรวจกล้วยซะหน่อยโห อยู่ใกล้ๆไม่ค่อยได้ดู กล้วยก็ได้ผลผลิตมาใช้งานอยู่ตลอดเลยนะครับ มันจะมีอยู่ส่วนแหว่งอยู่เนี่ยข้างหน้านี้นะฮะที่ว่าต้นกล้วยไม่โตเนาะ ต้นกล้วยไม่โตก็จะมีอยู่แค่โซนนี้นะฮะ <laughs> 3 ปีแล้ว <laughs> ยังอยู่อย่างเงี้ย แตกหน่อบ้างนะครับแต่หน่อที่แตกมาก็ไม่โตนะ เนี่ยตัวต้นเนี่ยเป็นต้นหลักตั้งแต่ปลูกครั้งแรกเมื่อ3 ปีที่แล้วเลยนะครับ ไม่มีการเจริญเติบโตเท่าไหร่นะเนี่ยโซนนี้แหละที่ไม่โต พอหลุดโซนนี้ไปก็จะโตสักพักหนึ่งก็จะโตนะก็จะมีอีกโซนแหว่งนิดๆกล้วยได้อย่างนอ น่าจะยัง หญ้าหวานแทบไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะฮะปลูกไว้เต็มเลย แต่ก็มีไว้ก็ดีอะฮะไว้สับให้ไก่ให้หนูให้กระต่ายกินนะครับสัตว์เลี้ยงทุกชนิดก็กินได้นะฮะ ยิ่งถ้าผสมอาหารเองนี่ยิ่งดีเลย เอ้ากล้วยคอหัก นี่นะฮะก็จะมีมาเนี่ยโซนนี้ที่ไม่โตนะครับ เป็นทั้งโซนนะ ในอย่างนี้ออกลูกก็ออกแค่สามหวี น้อยเนาะ นี่หักต้นเขาเล็กเกินไปนะฮะ หักแล้วเนี่ย ลูกยังนิดเดียวอยู่เลย ไม่แข็งแรงเนาะพยุงลูกไม่อยู่ อันนี้ปีเพิ่งออกไว้ก่อน ปีออกเยอะแล้ว ฝนตกบ่อยนะครับทั้งอาทิตย์ติดต่อกันเลยนะฮะ หญ้าก็จะเริ่มรกแล้ว เพิ่งตัดเสร็จไปไม่นานเองนะครับ เละหน่อยแฮะ ไม่น่ามีแล้วนะครับตรงนี้ ตรงนั้นก็เป็นตัดแล้วเนาะลอยเอาไม้มาค้ำทั้งหมดนะฮะ ตัดปีออกหมดแล้วก็รอแต่เก็บ กล้วยตอนสุก บรรยากาศจริงๆก็ มันก็ดีนะอย่างนี้นอนเย็นสบายเลยนะ แต่ผมก็ยังไม่มีที่พักในฟาร์มนะครับ ยังไม่ได้สร้างเลย รองบประมาณก่อนนะครับช่วงนี้ตามเศรษฐกิจ ค่อยๆทำไปเนาะเร่งรีบไม่ได้ มีก็ค่อยทำ บรรยากาศดีนะฮะเย็นสบายดี หุบเขาล้อมรอบนะครับที่ตรงนี้มันเป็นเหมือนเขาจะล้อมรอบทั้งหมดเลยนะครับด้านนู้นเนี่ยเป็นเขาทั้งหมดเลยเนาะ เขาล้อมรอบหมดเลย ลมเย็นฮะ ผมว่าน่าจะต้องเอาหญ้าหวานออกบ้างนะเนี่ย ต้องแต่งพุ่มใหญ่เกินไปเดี๋ยวมันจะ เป็นที่ซ่อนของงูหรือตัวเงินตัวทองเนาะ เดี๋ยวตรงนี้ก็มีคอมเมนต์เคยแนะนำที่ผมสอบถามไปนะครับว่าทำไมดินตรงนี้ปลูก ต้นไม้ไม่ขึ้นปลูกกล้วยไม่ขึ้นนะครับเขาบอกว่าอยู่ที่ดินนะฮะเราต้องปรุงดินเพิ่มนะเดี๋ยวขี้ไก่มาลงเรื่อยๆ มะละกอปลูกไว้ก็ไม่โต <laughs> ต้นมะละกอยังไม่โตเลย มะพร้าวก็ไม่โตนะครับเนี่ยครับ3 ปี ดินฝั่งนี้เฉพาะฝั่งนี้แต่มันเป็นดินถมนะฮะดินขุดขึ้นมาจากร่องสวนผมนะครับ วันนี้ได้2 ปี แล้วก็วันนี้ได้ดอเมาส์กลับบ้านด้วยนะครับลูกดอเมาส์3 ตัวแล้วก็เลิฟเบิร์ดอีก1 ตัวนะครับชุดนี้จริงๆเขามี3 ตัวนะ ผมทยอยเอาไปเพราะว่าเขาโตไม่เท่ากันนะครับ โตไม่พร้อมกันตัวแรกเอาไปเมื่อประมาณ อาทิตย์ที่แล้วนะ วันนี้มาเอาตัวที่2ไปส่วนตัวที่3ขนยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับ เลยยังไม่เอาไปวันนี้เอาตัวที่2ไปก่อน แล้วก็วันนี้มีสมาชิก ออกมาเพิ่มนะฮะ วันนี้มีลูกไก่เกิดมาเพิ่มอีก1ชุดนะ พ่อเป็น ชื่อที่ผมตั้งอ่ะบิ๊กโจ๊กเนาะเป็นลูกของเจ้าบิ๊กกัปนะฮะตัวพ่อนะตัวผู้เขาเนี่ย ผมเพิ่งเอาตัวเมียใหม่มาใส่นะตัวเมียนี้ก็ของสอนมิทุวันนะครับเยียดำนะฮะ เนี่ยเพิ่งเอามาใส่เข้าคู่ใหม่เพราะว่า เพิ่งเกิดอยู่ไหนหนออยู่ไหนหนอ เพิ่งฟักนะ ฟัก3ตาย1นะครับ เข้ามากวนเขา อยู่ไหนเนี่ย นี่ไง ออกมา3นะครับเป็นตัววันนี้มา3ตัวแต่ตายไป1นะครับแล้วก็แม่เขาออกมาเดินแล้วอ่ะ แต่ยังเหลือไข่อยู่ในนั้นอีก2 4 6 8 9ใบเลยนะยังเหลือไข่อยู่ในโอ่งอีก9ใบนะฮะ น่ะ ผมก็เลยเอาไอ้ผง โรยเห็บหมัดหมาเนาะไปโรยไลไว้ด้วยนะครับผมไปส่องดูเห็นเหมือนมีไลเดินอยู่ ก็เลยโรยเผื่อไว้ ถ้าคืนนี้เขาไม่เข้าไปกกผมต้องไปเอาไข่ออกมาใส่ตู้ไว้แล้วนะครับ ผมจะให้รอดูคืนนี้ก่อนว่าเขาจะกลับเข้าไปกกไหมนะตอนเนี้ยเขาพาลูกมาเลี้ยง2ตัวนะครับเพราะว่าตายไป1เนาะ ขอให้อีก9ใบนั้นได้สัก6ตัวก็ยังดีนะครับไม่งั้นมันจะน้อยเกินไปเนาะได้แค่2ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นแม่ของเยียสุวรรณนะฮะ เยียสุวรรณของสอมีสุวรรณส่วนตัวผู้ก็เป็นลูกของ บิ๊กกัปนะครับ มีตัวผู้เขา ผมก็ตัวเมียก็ยืนสายสอมีสุวรรณเนาะเพราะว่าตอนนั้นรุ่นพี่ผมซื้อสายสอมีสุวรรณเข้ามาเยอะนะครับตัวเมีย นี่ก็เป็นเยียดำนะของสอมีสุวรรณ ส่วนตัวเมียตัวนี้เป็นลูกเพาะผมเองนะครับเป็นสายของทางเรือนไทยนะฮะ ตัวเมียเป็นสายของทางเรือนไทยผมเอามาเพาะเข้ากับ ผมเอามาไขว้กับอะไรนะเดี๋ยวตัวนี้เรือนไทยเข้ากับเยียสุวรรณเอ้ย กู๊ดเยียของสอมีสุวรรณ <laughs> นะฮะผมมาไขว้เองแล้วก็เป็นลูกออกมาแล้วเป็นเรือนไทยผสมสอมีสุวรรณนะครับตัวเมียตัวนี้ ผมก็มาเข้ากับลูกของเจ้าเป็ดนะฮะของอินทรีไร่อ้อยนะฮะ ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะก็เดี๋ยวรอดูผลงานอีกทีตามจินตนาการนะ ส่วนตัวนี้ก็ตัวเมียกู๊ดเยียฮะเนี่ยฮะ แม่ของตัวเมื่อกี้ คือสีตัวเมียตัวเนี้ยได้แม่เขาเป๊ะเลยนะแต่ว่าไปได้หงอนแจ้มาจากทางของเรือนไทยนะ นี่คือแม่เขานะครับกู๊ดเยียตอนเนี้ยแม่เขาเข้ากับ บิ๊กโจ๊กนะลูกเจ้าบิ๊กกัปนะฮะเนี่ย กกเมื่อวันที่23ที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็เพิ่มสมาชิกใหม่มาอีก1ชุดนะฮะแต่ได้แค่2ตัวเอง รอดูอีกทีถ้าเขาไม่เข้าไปกกไข่แล้วจะเอาเข้าตู้นะ ตู้ก็ใช้งานไม่ได้นะฮะหมายถึงว่าถ้าเอาเข้าตั้งแต่แรกอะเชื้อเดินแล้วเดินแล้วก็ตายอะเขา ไม่รู้ว่าความชื้นหรืออะไรนะที่ผมยังไม่ลงตัวยังทำไม่ได้นะครับแต่ถ้าแบบแม่กกแล้วอ่ะแล้วแม่ทิ้งไข่แล้วเอาไข่มาใส่ไว้อ่ะก็ได้ลูกอยู่นะเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็ แม่เขาทิ้งไข่3ฟองผมเอามาใส่ตู้ก็ได้มา2ตัวนะครับ ส่วนตัวนี้แม่ทิ้งไข่2ฟองใส่ตู้ได้มา1ตัว ส่วนเจ้านี่ก็ ก่อยนะฮะข้างนอก หน่ำกันแล้วฮะพอเริ่มโตก็หน่ำกันต้องแยกออกนะ แยกออกมาปุ๊บมาทำแผลทำอะไรเอาใส่ไปคืนไม่ได้นะครับ มันจะวิ่งมาหน่ำคืนอย่างเดียวเลยมันไม่รับเข้าพวกแล้วอ่ะ ผมก็เลย แยกไว้เนาะเดี๋ยวต้องหาที่ใส่อีกทีนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมทำกรงไว้เนี่ย ครั้งที่แล้วที่เข้ามาทำไว้นะก็ทำทุกวันแหละแต่ทำวันนิดวันละหน่อยนะครับเราทำกันได้ไม่เยอะเนาะเนี่ยที่ผมทำไว้เนาะตอนนั้นแล้วก็ ครั้งที่แล้วที่บอกว่ากำลังทำตัวนี้นะครับครั้งที่แล้วมีแต่โครงด้านล่างตอนนี้ก็เสร็จมาในระดับหนึ่งแล้ว70% ไหมจะว่า80ไม่ได้60สิ น่าจะสัก 60% ไม่น่าถึง 70% เพราะว่า ตอนนี้เราทำพื้นแล้วก็ ถาดรองขี้เนาะแบบฉีดน้ำราดทิ้งไปด้านหลังลงคลองไปเลยนะครับ รองทั้งบนและล่างครบหมดแล้ว กั้นด้านหน้าหมดแล้วนี้ก็เหลือติดผนังสมาร์ทบอร์ดนะครับติดด้านข้างด้านหลังแล้วก็แบ่งช่อง ทั้งหมดข้างล่าง4ข้างบน4นะครับ พอแบ่งช่องเสร็จตอนนี้กั้นหมดแล้วเหลือจะติดแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับพอติดเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่ด้านหน้าใส่ประตูก็น่าจะเสร็จเนาะตอนนี้สัก 60% พรุ่งนี้เข้ามาใส่แผ่นสมาร์ทบอร์ดต่อนะครับก็จะออกมาทรงนี้ฮะทรงเดียวกันเลยที่ผมทำไว้เนาะ เนี่ยเหลือนิดหน่อยนะฮะ ทำออกมาผมว่าดูดีกว่า ข้างหลังเยอะเลยแล้วน่าจะอยู่ได้นานอ่ะผมว่าสัก5 ปีไหม จริงๆเหล็กก็คงจะไม่ผุเร็วนะอาจจะเกิน5 ปีนะครับเราก็ไม่ได้ฉีดน้ำบ่อยนะ เราก็เวลาทำความสะอาดก็ฉีดออกบ้างแต่ก็ไม่ได้ฉีด บ่อยอ่ะคิดว่าเหล็กไม่น่าจะผุกับน้ำไวนะ เดี๋ยวรอดูอีกทีผมก็ใช้เหล็กชุบนะ เหล็กจริงๆก็ใช้เหล็กชุบนะครับก็เป็นเหล็กกันสนิมในระดับหนึ่งอยู่แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ลดต้นทุนโดยการใช้ซีไลน์นะฮะช่วย ถ้ามีกำลังก็ใช้เหล็กนะเชื่อมไปเลยแต่ผมก็ มันกว้างแค่90 เซนนะฮะตามนะไอ ตามตะข่ายตามหน้าตะข่ายหน้าตะข่ายมัน90 เซนนะ ตรงนี้มันก็ไม่ได้รับน้ำหนักอะไรนะครับผมก็ใช้ซีไลน์เก่าที่รื้อมาจาก เล้าไก่ด้านหลังนะฮะเนี่ยก็มีรอยต่อมีอะไรเนาะเอาของเก่ามาใช้ โดยส่วนตัวมันอยู่อยู่แล้วมันไม่ได้รับน้ำหนักอะไรเลยเราแค่เอามากั้นก็จะลดต้นทุนตรงนี้ไปนะฮะเดี๋ยวก็จะกั้นซีไลน์ทั้งหมดเนาะ เนี่ยใช้ซีไลน์มากั้นเอา ก็ประหยัดตัวเหล็กไปแต่ถ้ามีกำลังทำเหล็กทั้งหมดไปเลยครับ ไม่ต้องมาประหยัดนะ ทำเหล็กเชื่อมเหล็กไปทั้งหมดเนี่ยผมว่าซีไลน์ต่อ นะฮะซีไลน์ทั้งหมดเลยนะครับด้านหลังแต่ด้านหน้ามันเป็นประตูมันต้องใช้เหล็กเนาะเพราะมันต้องรับแรงดันแรงผลักแรงดึงนะฮะ เนี่ยมันจะต้องเป็นประตูอย่างนี้เนาะ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบเพียงเท่านี้ผมจะกลับบ้านละฝนเริ่มปล่อยมาอีกแล้วนะครับ บรรยากาศเย็นสบาย อ๋อมีนี่ นกที่เอาไปนะครับเลเบิร์ด1ตัว ใส่กล่องเล็กๆนะกล่อง20 บาท กล่องพลาสติกเนาะนี่นะฮะ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งเล็กกว่านี้นะขนยังเพิ่งแทงหนามอยู่เลยก็เลยเอาไว้ก่อนช่วงนี้อากาศมันเย็นฝนมันตกผมไม่อยากเอาไปเล็กมากๆนะครับ แล้วก็ลูก dormouse เมื่อวานน้องบอกทำตัวผู้หลุดนะฮะ ตัวผู้ให้ลูกแล้ววิ่งหลุดออกจากกล่องไปซะแล้วนะครับตอนนี้เท่ากับว่าเหลือแต่ลูกเขาเนี่ย แล้วก็เหลือตัวแม่เขานะเป็น dormouse pied นะฮะ นี่ dormouse pied ตัวนี้โอ้ pied น้อยมากแต่ว่าหางขาวเนาะ จริงๆหาเป็น normal ยากแล้วนะครับเท่าที่คุยกับพี่เขาเพราะว่าเขาไม่ค่อยทำ normal แล้วอ่ะเลี้ยงดูเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพาะพันธุ์เหมือนกันแต่ทำ normal แล้วมันไม่ได้ราคานะครับ กินเองแล้วนะครับเริ่มแทะแล้วเราดูแล้วว่าแยกได้แล้วก็เลยแยกออกเนาะ แล้วก็สาหร่ายที่ปลูกไว้นะครับ อ๋อทำเป็นแบบ แพ็คไปด้วยนะครับสาหร่ายที่ปลูกไว้ทำเป็นแบบแพ็คแล้วก็ เอาแบบเป็นมัดถุงนะผมก็ไปมัดถุงขายนะครับสำหรับคนที่ใช้เยอะๆนะฮะถุง ทำเป็นถุงละ20แล้วก็ ไก่ชุดใหม่นะฮะ ช่วงนี้ฝนตกนะเนี่ยฝนตกบรรยากาศนะแล้วทีเนี้ยด้านหลังอ่ะ ผมเปิดปล่อยไงผมกลัวว่าเขาจะป่วยหรือจะไม่สบายก็เริ่มจับชุด5 เดือนนะ ผมต้องเปิดสมุดอีกทีว่า5 เดือนหรือ6 เดือนนะครับ เอาขึ้นมาใหม่นะ นี่ก็เป็นชุดสุดท้ายของ สายปอวุฒนะฮะ ของลูกของเจ้าแสนพยัคฆ์นะครับ เนี่ยเอาขึ้นมาใหม่ ชุดสุดท้ายของเขาก่อนที่เขาจะโดนหมากัดตายเนาะลูกเขาก็ประมาณ5 เดือนได้นะ นี่ชุดใหม่นะครับ5 เดือน ไม่น่าจะเกิน6 เดือน เพิ่งเอาขึ้นเดี๋ยวรอดูอีกทีครับส่วนท่านใดสนใจก็ทักมาคุยกันได้นะครับปล่อยนะ ปล่อยแบบเนี้ยวัดดวงยังไม่เช็คเนี่ยปล่อยได้นะครับ สนใจยังไงเดี๋ยวทักมาคุยที่ไลน์ผมครับเดี๋ยวผมขึ้นไลน์ไว้ให้นะครับ สนใจแล้วก็มีแบบเนี่ยมีก๋อย3 โล 1 3 โล 3 โล 1นะครับ พวกนี้คัดแล้วซ้อมแล้วนะครับ พวกนี้ก็คือพูดง่ายๆก็คือ มีแววจะเรียกว่าผ่านก็ได้หรือจะเรียกมีแววก็ได้เนาะเพราะว่าผมก็ มันไปการันตีแบบว่าเก่งเลยก็คงไม่ใช่เนาะ <laughs> เพราะว่ามันมีจังหวะมีโอกาสแล้วแต่ที่ว่าจะไปโดนไปได้แล้วแต่ที่จะโดนนะฮะ โอเคนะครับก็ท่านใดสนใจก็ทักมาคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไลน์ไว้ให้นะฮะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ